สบายดีพี่น้องมาพบกับเราคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดภาพมาเฮือนบ่าวเตี้ย เสื้อดำนี่ใส่หมวกพี่น้อง กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ต้นสนพี่น้อง อยู่ร้านใหญ่คือเก่านั่นล่ะ อยู่ร้านต้นสน มาซอย เขาว่าเตี้ยกับบ่าววันเลยพี่น้อง มาพัดอยู่สองคน ตามทางข่อยตอน ข่อยพัดบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อผู้มีผู้จับกล้องให้เบิ่ง อันนี้ ปลาผัดกุ้ง ใส่กล่องกลับบ้านพี่น้อง
อ่านะจะได้เก็บเอง
ทอด นี่แห้งหมู
ไปละ
ข้าวหมู นี่ทอดไข่ดาว ผัดผักรวม ไข่ดาวไข่ดาว ห่อหมูสับใส่กล่องไข่ดาว ผัดผักรวม
จักว่ะ เอาคนแซ่บ
เตี้ยลาบนางไก่พี่น้อง <laughs> นี่นางมันพี่น้อง นางไก่ ก็หมักหรือไม่หมักแตงผักกินกับเฮาพี่น้อง เอ ใส่ปลาร้าลงไป
หลายบ่
เป็นอย่างนี้เลยพี่น้อง นี่ลาบนางไก่ เอาบ่โอ้ยลงมือเลยพี่น้องทุกคนลงมือเลยมาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆเลย โอ้ บ่เตี้ยกินข้าวเซอพี่น้อง โต๊ะนี้ลูกค้าพี่น้อง เพิ่นก็กินเลยพี่น้อง แซ่บบ่นวด แซ่บอยู่บ่ สุดยอดเลย นี่อิ่มเลยพี่น้อง แซ่บ
อืม เก็บ
นี่มาเลย แอปแอปแอป สุกี้แห้ง ใส่กล่องกลับบ้าน เป็นว่าวันเห็นออสส่วน ใส่หอยลงไป ใส่ถั่วงอกลงไป ใส่ถั่วงอกลงไปเลย ใส่ขึ้นไส้ลงไป เอ๊ะ อ้ำยับ สวย ครับ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ กำลังเดือดพี่น้อง อันนี้สาวคอนเฮ้ยคนสวยประจำร้านต้นสน พี่น้อง ขายแก๊บพี่น้อง ตอนนี้เงียบไม่ได้เจ มาเพื่อน ยังเหนือสิลาย เฮ้ย เตี้ยพัดสุกี้แห้ง เอ้ยเรียกเขา ปลาผัดแห้ง เบาวัน นี่ ส่งหมูร้านอาหมูเยี่ยมนะพี่น้อง หกโมงพี่น้อง ที่แห้งใส่จาน
กินมาม่าผัด ซาลาเปาซาลาเปาไส้
กินก็กินเลยทำเลยพี่อุ้ยเขาว่างเว้ย เรียกว่างเว้ย ไปแค่นี้เหรอนี่เร็ว ได้แค่นั้น อะไรวะ
พริกแห้งใส่จาน เออพอแจ็ค ผัดกะเพราหมูสับ เออเพิ่ม อันนี้
ใส่แล้ววะแจ๊ค
ไข่ดาว
แล้วหยิบมาแล้ว
กรอบๆพี่น้อง
โหระพาเยอะยัง
ไม่ได้หยิบเออลืม
ต้นหอมใส่ยัง
แล้ว
อันนี้ ผักบุ้งผักกาดขาว เนี่ยรถเข็นอยู่แหละ พวก เก็บพวกเก็บจานอะไรพี่น้อง โอ้ ไข่ระเบิดบ่เนี่ย อืม
ไข่ระเบิด
ไป ของเลยพี่น้อง นี่เก็บครัวแหละ
ข้าวผัดแหนมแกงจืดข้าวต้มสับ
เอาละพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า
เฮ้ยข้าวผัดแหนม
มากากดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปนะพี่น้องสวัสดีและสวัสดี